สวัสดีจ้า พาชมการจัดเตรียมความพร้อม งานปิดทองรูปเหมือน หลวงพ่อสมบูรณ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดหรดี ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ ตอนเย็นๆเปิดไฟแสงสีสวยงามนะคะ พาชมบรรยากาศตอนเย็นๆค่ะ ที่วัดหรดี ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมินะคะ บรรยากาศค่ะ พาชมนะคะ อยู่ที่วัดหรดี ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ ถัดไปก็จะเป็นโบสถ์นะคะ มีไฟประดับประดาแสงสีสวยงามค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายพิธีเปิดงานบุญประจำปีปิดทองรูปเหมือนพระครูสมบูรณ์สาธุวัฒน์ปีที่สิบเก้าเจริญโภคทรัพย์วัดหรดีค่ะ บรรยากาศนะคะ วันนี้มีตลาดคลองถมค่ะ หรือตลาดคนเดินนะคะ วันนี้ค่ะ เสียงเครื่องกระจายเสียงดังระหึ่มเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะมาดูความสวยงามประดับประดาไฟที่โบสถ์นะคะ อยู่วัดวัดหรดี ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ เอาบรรยากาศตอนเย็นๆมาให้ชมนะคะ อยู่ที่วัดหรดี ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ ตอนเย็นๆนะคะ ท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันท่านจะเปิดไฟสวยงามนะคะ ประดับประดาสวยงามค่ะ บรรยากาศค่ะ เอามาให้ชมตอนเย็นๆนะคะ ที่วัดหรดี ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ วันนี้เป็นตลาดนัดคลองถมในบริเวณวัดก็จะมีรถของพ่อค้าแม่ค้าค่ะ ทั้งของผู้คนมาซื้อของมาจอดในบริเวณวัดนะคะ ที่วัดหรดี ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ บรรยากาศค่ะ งานก็เตรียมความพร้อม เตรียมทุกวันนะคะ เพราะว่าใกล้จะถึงวันงานแล้วค่ะ งานก็จะเริ่มเตรียมความพร้อมไปวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ในวันจะในทุกวันจะมีมหรสพสมโภชทุกคืนนะคะ จะมีลำวงการกุศล มีลำซิ่ง แล้วก็ลำเรื่องต่อกรด้วยค่ะ ขอเชิญทุกคนนะคะ มาชมมาชมมาฟังมหรสพนะคะ และมามาทำบุญที่วัดหรดีเสริมบารมีเสริมสิริมงคลด้วยนะคะ ขอเชิญทุกคนนะคะ มาทำบุญที่วัดหรดี ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ ตรงนี้คือองค์พระสังกัจจายค่ะ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมด้วยกัลยาณมิตรทุกคนขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์นิพพานะปัจจโยโหตุค่ะ บรรยากาศนะคะ เอาตอนเย็นๆมาให้ชมค่ะ บรรยากาศตอนเย็นกับตอนเช้าความแตกต่างกันนะคะ ตอนเย็นก็จะมีไฟประดับประดาค่ะ ตรงนี้เป็นปางประทานพร ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมด้วยครอบครัวพร้อมกัลยาณมิตร ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุค่ะ ต่อมาก็จะเป็นพระอุปคุตผู้ประทานโชคลาภความร่ำรวยเงินเต็ม เงินเต็มเลยนะคะ เต็มบาท พระอุปคุตก็จะมีเงินเต็มบาทค่ะ มีเงินมีทองเต็มบาทนะคะ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมด้วยครอบครัวพร้อมกัลยาณมิตรทุกผู้ทุกคน ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นิพพานะปัจจโยโหตุ ขอให้มีแต่โชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังสาธุ สาธุสาธุสาธุ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นรูปเหมือนของพระครูหลวงพ่อพระครูสมบูรณ์ค่ะ วัดหรดี ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมด้วยครอบครัวพร้อมกัลยาณมิตรทุกผู้ทุกคน ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นิพพานะ นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุ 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 หลวงปู่พระครูสมบูรณ์สาธุวัฒน์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ บรรยากาศค่ะ เอามาให้ชมนะคะ ความสวยงามตอนเย็นๆค่ะ พาชมบรรยากาศความสวยงามตอนเย็นๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายค่ะ วัดหรดีบ้านเพชรนะคะ